อันนี้ครับ
แล้วตามกันขึ้นมาเป็นไงครับ ความรู้สึก feel
โอ้สวยงามมากนะครับยิ่งสวยงามมากยิ่งมากันได้เยอะๆ
เป็นการทดสอบสมรรถนะของรถ motorhome CARRYBOY ด้วยเป็นการทดสอบสมรรถภาพของพวกเราด้วย
ครับ
ส่วนใหญ่อายุเยอะ โอ้ขับขึ้นมาเหมือนวัยรุ่นเลยมีซิกแซกขึ้นโค้งใช้เกียร์ต่ำเลย
สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับอั๋นซ่าจาก CARRYBOY นะครับผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ ตอนนี้ที่เราอยู่นะครับคือผาชะนะไดนะครับ และที่ข้างหลังผมนะครับก็คือ CARRYBOY MOTORHOME นะครับซึ่งผมนะครับเดินทางมากับพวกพี่ๆเขาในกลุ่มเนี้ยเป็นเซตของพี่แดงนะครับก็คือพี่แดงเขาจะเป็นประธานกลุ่มนี้เลยตอนนี้เขาก็นั่งอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่แดงดีกว่านะครับว่าความรู้สึกในการขึ้นมาตรงนี้มันเป็นยังไงแล้ววันนี้บอกตรงเลยครับฝนตกทั้งวันเลยตอนนี้เขาก็ยังปาร์ตี้กันเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับไปเดี๋ยวไปดูกันไป สวัสดีครับพี่ๆครับพี่แดงครับสวัสดีครับนี่ครับพี่แดงนะครับเป็นประธานกลุ่มนี้เลย
เหมือนเพื่อนรู้จักกันมานาน
เหมือนรู้จักกันมานาน
นะทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันเลยพี่แดงเนี่ยมาจากนครศรีธรรมราชแม่ปุ้มอยู่บนผมอยู่ชลบุรีพี่วัชชัยอยู่กรุงเทพพี่สมเกียรติอยู่นครสวรรค์มากันคนละทิศละทางคนละภาคเลย
เออ ไม่รู้จักกันเลย
แต่มาสนุกสนานกินข้าวด้วยกันเฮฮาร้องเพลงมาเที่ยวขับรถกันเป็นขบวนตามกันมาเป็นแถวเป็นแนว
เรามาเที่ยวหน้าฝนเนี่ยนะฮะมันจะได้บรรยากาศที่ดีอีกแบบหนึ่งเพราะถ้าปกติผมจะเที่ยวหน้าร้อนพอหน้าฝนเนี่ยบรรยากาศคือต้นไม้มันจะเขียวไปหมดอากาศก็เย็นมันก็ ไม่ร้อน และอย่างหนึ่งเนี่ย ถนนหนทางมาที่จังหวัดอุบลนี่ก็ดีนะครับยิ่งวิ่งเป็นขบวนยาวก็ภูมิใจอย่างว่าขับไปสองข้างทางมองแต่รถเราไม่ใช่ว่าเราเป็นตัวแปลกอะไรนะฮะเพียงแต่ว่าเขา ไม่เคยเห็นรถบ้านอย่างนี้มา
ลักษณะเหมือนกันคล้ายๆกันแล้ววิ่งเป็นขบวนมาอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ถูกต้องฮะ
เขาก็แปลกหูแปลกตาแปลกใจว่าเฮ้ย
ใช่ใช่
เนี่ยเมื่อกี้นักท่องเที่ยวซึ่งมาจากมาแคมป์ที่ผาชะนะไดเนี่ยเข้ามาทุกคนยกกล้อง
ถ่ายมาเลย
โทรศัพท์มือถือถ่ายมาตลอดเลยไปเห็นพวกเราจอดเรียงกันอยู่12คันหนึ่งเนี่ยรถตู้ซึ่งจะพานักท่องเที่ยวมาเที่ยวงานแห่เทียนก็พี่ไปไหนกันรถพี่สวยแล้วก็ผมไม่เคยเห็นรถสวยๆอย่างนี้เลยเขาก็ถ่ายด้วยนี่คือความที่เราดีใจ
ก็คือทำให้เราเนี่ยขับรถแล้วเรามีความภูมิใจมากขึ้นว่าเราขับรถ CARRYBOY MOTORHOME แล้วเนี่ย มีคนสนใจนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งแล้วเราก็ได้มีความสุขในการขับรถแล้วก็ได้มาท่องเที่ยวได้บรรยากาศที่ดีๆอย่างวันนี้ฝนตกก็จริงนะฮะ แต่บรรยากาศนี่ดีมากเลยหมอกลงไม่เคยเราไม่ต้องไปหาหมอกตอนเช้า
ไม่ต้องไปที่ ไปไม่ต้องไปต่างประเทศเลยบรรยากาศเหมือนต่างประเทศมากเลย
นะฮะ ใช่ใช่บรรยากาศดี
ก็ลองได้ใช้รถยาวๆเลยนะนี่ครับ
แล้วตามกันขึ้นมาเป็นไงครับความรู้สึก feel
โอ้สวยงามมากนะครับยิ่งสวยงามมากยิ่งมากันได้เยอะ
เป็นการทดสอบสมรรถนะของรถ motorhome CARRYBOY ด้วยเป็นการทดสอบสมรรถภาพของพวกเราด้วย
ๆครับ
ส่วนใหญ่อายุเยอะ โอ้ขับขึ้นมาเหมือนวัยรุ่นเลยมีซิกแซกขึ้นโค้งใช้เกียร์ต่ำเลยทำตามวิธีการขับรถที่ถูกต้องหมดวันนี้ก็ต้องขอบคุณ CARRYBOY ด้วย
ครับ
ที่ส่งพี่ช้างช่างใหญ่มาเลย
ครับ
แล้ววันนี้เชื่อว่าที่ถามกันมา11คันเนี่ย ทุกคน happy หมดเลย
โอเคนะครับวันนี้ผมก็จะไม่รบกวนพี่ๆเขาแล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่ๆเขาพักผ่อนปาร์ตี้ enjoy ในงานนะครับ
ครับผม
แล้วยังไงก็ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกับช่อง CARRYBOY ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
CARRYBOY, the name of quality and design.